อยู่ร่วมอวยพรกับวันเกิดกับพระเอกนำชัยบุญนาคครับวันนี้ แก่ขึ้นอีกปีแล้วครับ
30แล้วฮะ
30หรือ35พี่
30
30นะ
เชิญเชิญเชิญนั่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy to you.
เดี๋ยว
เอา
มันมีแรงไหมเนี่ย เอาละครับ พูดอะไรหน่อยไหมพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
นิดเดียวครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับแฟนคลับทุกคนขอบคุณจริงๆครับขอบคุณศิลปินทุกท่านด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณ ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ด้วยนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคน เราสัญญานะครับว่าเราจะรักแล้วก็อยู่เคียงข้างกันตลอดไป ขอให้ทุกคน ร่ำรวยโชคดี ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือนะให้กับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับคืนวันนี้ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพจากทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ
ครับผม เดี๋ยวโอ้โห สงสารพระเอก
ขอบคุณค่ะทุกท่านทุกท่านเลยนะคะ
แล้วจะกินพอไหมเนี่ยครับ
เดี๋ยวเค้กอันนี้เราจะแบ่งให้ครบทุกคนเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวให้หัวหน้าอวยพรหน่อย
เอาไม่เอา
อวยพรนำชัย
พรผมเลย ยังไงช่วยพูดให้เขารู้นิดหนึ่งได้ไหม
ก็ขอให้พี่แจ๊คนำชัยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็นที่รักของแม่แม่พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนตลอดไปนะคะ Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณครับ
เค้กพอไหมเค้กพอไหม
มองแล้วไม่กล้า
เค้กจากคนดูไม่พอก็เชิญคนดูมาจิ้มแล้วดูดเอาเค้ก
เอาไง
28 นะครับพบกันที่ตลาดศิวัตรนะครับบางปะอินบางกระสั้นนะครับวันที่รับ
ตัดเลย
เอาไปสิพี่
ครับทำมาเนี่ยบอกทีสิ
ทำไม
แม่ขอ
นึกว่าจะเข้าโบสถ์แล้ว ครับ
อันนี้ใครไปทำป้ายมา
แฟนคลับครับ
ทำไมมีรักและอะไรด้วย
มาทำให้ดีนะ
ล้อเล่นล้อเล่นรักกัน
ครับนำชัยตัดให้ดีนะให้ เข้าส่วนหน่อย แต่เพราะอาจารย์เปิ้ลกับอยู่ข้างฉากก็สองชิ้นนะ
เยอะเยอะที่สุด
เห็นที่น้ำลายไหลอยู่
พระเอกนำชัยเกิดวันที่ 23 ใช่ไหมครับ เกิดวันที่ 23 โฆษณาล่วงหน้าครับของผมวันที่ 25 นะ ใครจะให้ของขวัญผมตอนนี้ผมรับเลยนะครับ
25ยังว่างอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตรงนั้น
ครับผม แจกแฟนคลับกันเลยครับ โยนกันเลยครับเดี๋ยวให้หยิบได้ครับพี่เอก ครับแฟนคลับตอนนี้ถ่ายรูปครับสองสาวประจำทีมงานนะครับ เดี๋ยว
มันอาจจะน้อยแต่ว่าแบ่งกัน
แฟนคลับคนไหนคอแห้งครับน้องนาย
Happy birthday, happy birthday พี่แก้ม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาไว้ไหนพี่เล็กฮะ ไม่รู้ ไม่บอก หนูเจ็บตังแขน